ท่านผู้ชมคะเป็นเวลานานถึง หกสิบแปด วันเลยทีเดียวนะคะที่พวกเราคนไทยทุกคนนั้นต้องเผชิญอยู่กับความทุกข์ใจในสถานการณ์ทางด้านการเมืองของการเผชิญหน้ากันแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยนะคะพวกเราก็สามารถฟันฝ่าปัญหาและความเลวร้ายต่างๆนั้นมาได้แม้ในวันที่เมฆหมอกของความเจ็บปวดและความสูญเสียจะได้ผ่านพ้นกันไปนะคะแต่กับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นก็สมควรอย่างยิ่งค่ะที่พวกเราคนไทยทุกคนนั้นจะได้นำมาเป็นบทเรียนและเป็นเครื่องเตือนใจ และทั้งนี้นะคะทางสำนักข่าวทีนิวส์จึงได้จัดทำสกู๊ปข่าวพิเศษชิ้นนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะให้ท่านผู้ชมได้ชมกันค่ะ การชุมนุมในที่สาธารณะโดยเฉพาะการชุมนุมทางการเมืองเพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมการถูกเอารัดเอาเปรียบที่ส่งผลกระทบต่อวิถีชีวิตและความเป็นอยู่ของบุคคลนั้นๆถือเป็นสิทธิพื้นฐานตามระบบการปกครองในระบอบประชาธิปไตยที่บุคคลสามารถกระทำได้อย่างสมบูรณ์ เช่นเดียวกันกับการเคลื่อนไหวของกลุ่มพี่น้องเสื้อแดงส่วนใหญ่ที่เกิดขึ้นด้วยเจตนารมณ์อันบริสุทธิ์เพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมและทวงถามหาผลประโยชน์ที่สมควรจะได้รับ แต่ประการสำคัญของการชุมนุมจะต้องไม่กระทบต่อเสรีภาพของประชาชนกลุ่มอื่นและจะต้องไม่ก่อให้เกิดความเสียหายต่อประเทศชาติ ดังที่รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ บัญญัติไว้ในมาตรา หกสิบสาม ว่า บุคคลย่อมมีเสรีภาพในการชุมนุมโดยสงบและปราศจากอาวุธ การจำกัดเสรีภาพตามวรรคหนึ่งจะกระทำมิได้เว้นแต่โดยอาศัยอำนาจตามบทบัญญัติแห่งกฎหมายเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยในระหว่างเวลาที่ประเทศอยู่ในภาวะสงครามหรือในระหว่างเวลาที่มีการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินหรือประกาศใช้กฎอัยการศึก ซึ่งหากการชุมนุมของกลุ่มคนเสื้อแดงเป็นไปด้วยเจตนาอันบริสุทธิ์อย่างแท้จริงก็จะถือว่าการเมืองภาคประชาชนได้เกิดขึ้นตามเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญแต่ถามว่าการชุมนุมที่ผ่านมาได้ดำเนินไปตามกรอบของรัฐธรรมนูญหรือไม่โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเคลื่อนไหวในช่วงวันที่ สิบสอง มีนาคมถึง สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ทั้งการกีดขวางเส้นทางการจราจร ตั้งด่านตรวจค้น บุกยึดพื้นที่สี่แยกราชประสงค์ส่งผลกระทบต่อสิทธิและเสรีภาพของประชาชน และก่อให้เกิดความเสียหายทางเศรษฐกิจอย่างมหาศาล รวมถึงการปรากฏตัวของกองกำลังติดอาวุธและการใช้อาวุธสงครามนานาชนิด ที่พยายามทำให้เห็นว่ารัฐบาลเป็นรัฐที่ล้มเหลวไม่สามารถดำเนินการใดๆกับกลุ่มผู้ชุมนุม จึงไม่สมควรที่จะบริหารประเทศต่อไป จากเหตุการณ์มิคสัญญีที่เกิดขึ้นนะคะอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนบนพื้นแผ่นดินไทยค่ะทำให้มีข้อสงสัยตามติดกันมานะคะว่าตกลงแล้วการชุมนุมเคลื่อนไหวของคนเสื้อแดงนั้นเป็นไปตามระบอบประชาธิปไตยหรือว่ามีใครอยู่เบื้องหลังคอยขับเคลื่อนสถานการณ์เพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง